คู่รักพลิกล็อกเปิดตัวครั้งนั้นสะเทือนวงการ โอ้ยระยะนี้วงการบันเทิงไทยบ้านเรานี่ช่างแปรปรวนเหมือนกันนะคะประเดี๋ยวก็ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าถี่ยิบยิบเลยจริงนะคะคุณขาโดยเฉพาะคู่ฟ้าแลบฟ้าร้องคู่ที่เหนือความคาดหมายที่จู่ๆก็เปิดตัวประกาศเสียงดังลั่นเราคบกันบางคู่ถึงขนาดถูกใจลงล็อกควงแขนเข้าสู่ประตูวิวาห์จนคนเสพสื่อบันเทิงแทบไม่ได้ตั้งตัวกันเลยค่ะแบบนี้สิคะที่เขาเรียกว่าคู่รักพลิกล็อกแหมอยากจะมีแบบนี้บ้างจังจะได้ไม่เสียภาษีคนโสดและนี่ก็คือ8คู่รักพลิกล็อกที่เปิดตัวทีสะเทือนวงการ เรามาเริ่มกันที่สาวบุ๋มปนัดดากับหนุ่มติ๊งโน้ตคู่นี้แอบเข้าข่ายรักต่างวัยค่ะแต่อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขความรักล่าสุดกับนักแข่งรถหนุ่มอย่างติ๊งโน้ตพบรักกันได้ก็เพราะกีฬาแข่งรถค่ะแม้ว่าจะมีช่วงง้องอนระส่ำระสายบ้างแต่ถ้าย้อนไปตอนเปิดตัวใครๆก็ตะลึงขุดคุยกันค่ะว่าติ๊งโน้ตคือใคร เรามาต่อกันที่สาวเปยปานวาดกับหนุ่มป๊อปเรืออากาศเอกนิธินะคะสมัยโลดแล่นอยู่ในวงการความรักของอดีตนางร้ายอย่างเปยปานวาดก็ถูกสาดแสงจับจ้องเสมอเลยนะคะว่ากำลังคบกับใครหนุ่มคนไหนจนกระทั่งเก็บตัวเงียบอยู่ 8-9 เดือนเปยปานวาดก็พลิกโฉมประวัติตัวเองประกาศข่าวแต่งงานพร้อมเปิดตัวแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มป๊อปเรืออากาศเอกนิธิลูกชายนายทหารชั้นผู้ใหญ่ใครๆก็ต้องอ้าปากค้างค่ะปัจจุบันเปยปานวาดก็มีความสุขดีเฝ้าเลี้ยงลูกชายอย่างน้องโปรดที่หล่อวันหล่อคืนเรามาต่อกันที่สาวนัทมีเลียกับหนุ่มอ้ำอธิชาติกันบ้างนะคะคู่นี้เนี่ยชวนลุ้นกันอยู่หลายปีแต่กว่าจะชัดเจนก็ทำเอาเกือบจะเลิกลุ้นกันไปซะแล้วหนุ่มอ้ำอธิชาติที่ยืนต่อหน้าสื่อก็ยังคงยึกยักไม่บอกสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับนัทมีเลียสักทีแม้จะมีหลักฐานชัดเจนผ่านไปเกือบ2 ปีทั้งคู่ถึงจะประกาศชัดว่าเป็นแฟนกันท่ามกลางเสียงซุบซิบหนาหูมันจะเป็นไปได้หรอ มาที่หนุ่มป้องณวัฒน์กับสาวแก้วจริญญากันบ้างค่ะส่วนคู่นี้ก็เข้าข่ายรักต่างวัยมากโดยอายุที่ห่างกันถึง14 ปีเต็มทำให้ครั้งที่ทั้งคู่ประกาศเปิดตัวกำลังคบหากันผู้คนต่างก็รู้สึกตกอกตกใจว่าคู่นี้เป็นมายังไงกันล่ะนี่แม้ที่ผ่านมาหนุ่มป้องจะยังคงติดคาบคาสโนวาอันดับต้นๆของวงการมีข่าวชวนฉุดให้เลิกกับแก้วจริญญาอยู่บ่อยๆแต่ดูเหมือนสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่คบหากันแบบสบายๆแฟนก็ได้พี่น้องก็โอเคยังประคับประคองกันได้ต่อไปแบบพลิกล็อกในสายตาผู้คนค่ะ เรามาต่อกันที่สาวตั๊กบงกชกับเจ้าสัวบุญชัยกันบ้างนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ไม่มีใครไม่ทราบข่าวการแต่งงานสายฟ้าแลบของสาวตั๊กบงกชกับเจ้าสัวบุญชัยที่ไปยังไงมายังไงสองคนนี้ที่รุ่นและอายุต่างกันถึง 31 ปี โคจรมาพบรักและสละโสดกันอย่างยิ่งใหญ่ เพียงแค่คบหาดูใจแล้วรู้สึกว่าใช่ ในช่วงเวลาสั้นๆ เปิดตัวและประกาศแต่งงานกระทันหัน มาต่อกันที่สาวแตงโมภัทรธิดากับหนุ่มโตโน่ภาคินบ้างนะคะ คงเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายสุดๆอีกคู่ค่ะ เพราะจู่ๆหนุ่มอารมณ์ดีขวัญใจแฟนคลับทั่วประเทศอย่างโตโน่ภาคิน ก็ได้ออกมาประกาศคบหาดูใจกับดาราสาวเก้าชีวิตอย่างสาวแตงโมภัทรธิดา แบบที่สื่อไม่ทันตั้งตัว ไม่มีแม้ต้นต่อว่าทั้งคู่อะไรยังไง ถึงได้กลายมาเป็นคู่รักกันทำเอาหลายคนตกใจกับเรื่องพลิกล็อกคู่รักโมโน่ยังคง in love กันต่อไปท่ามกลางกระแสต่อต้านและแอนตี้โดยทั้งคู่ไม่กลัวสิ่งใดค่ะ ถึงขนาดฝ่ายหญิงออกตัวแรงประกาศชัดๆกับวลีเด็ดๆ ถ้าไม่มีผู้ชายชื่อโตโน่โมคงนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ตรงนี้ มากันที่สาวโอปอปานิสรากับหมอโอ๊คสมิธกันบ้างนะคะ ต้องขอกรี๊ดดังๆให้กับคู่นี้เลยค่ะ คงกลายเป็นคู่รักพลิกล็อกสุดๆในวงการ ใครจะไปรู้ได้คะว่า สวยฮอตดำขำอย่างโอปอปานิสราเนี่ย จะไปสะดุดรักกับดาราหมอหนุ่มหน้าใสแบบหมอโอ๊คสมิธแบบนี้ การเปิดตัวของทั้งคู่ก็ทำให้ทุกคนอึ้ง และล่าสุดกับการประกาศสละโสดโอปอกับหมอโอ๊คก็ยังคงทำให้ผู้คนสนใจ โอ้ยอย่างกันนิยายชัดๆมาที่คู่สุดท้ายนะคะอย่างสาวเจนนี่กับเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหม คู่รักพลิกล็อกที่ทำให้คนทั้งประเทศหยุดเคลื่อนไหว การประกาศเปิดตัวคบหาและมั่นหมายกันของทั้งคู่ เจนนี่เทียนโพสุวรรณกับนักการเมืองหนุ่มใหญ่อย่างเอ๋ชนสวัสดิ์ทำให้เว็บไซต์และโซเชียลเน็ตเวิร์กแทบล่ม แม้จะยังคงค้างคาใจกันครึ่งค่อนประเทศอยู่ก็ตาม เจนนี่กับเอ๋ชนสวัสดิ์ก็เป็นคู่รักพลิกล็อกที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้เลยเวลานี้ คงใจจดใจจ่อค่ะว่า คู่นี้จะมีการฉลองวิวาห์หรือเปล่า